28 กุมภาพันธ์ 2568 ประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ ผ่านระบบ VIDEO Conference ครั้งที่ 2/2568 ณ โรงเรียนหนองน้ำใส อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนต้นแบบโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง Thailand Zero Dropout ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ประสบผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม โดยนางสาวสุภัตรา นามขาว ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองน้ำใส นางศิรานี ฤทธิเดช รองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองน้ำใส พร้อมด้วยคณะครู ตัวแทนสภานักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้นำชุมชน ร่วมมือในการขับเคลื่อนโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง Thailand Zero Dropout โรงเรียนหนองน้ำใสได้จัดทำ MOU กับภาคีเครือข่าย ดำเนินงานโดยใช้ Return Model มีการลงพื้นที่อย่างจริงจังในการติดตามนักเรียนที่หลุดออกนอกระบบการศึกษาตามรายชื่อที่ปรากฏในระบบครบทุกคน จากการลงพื้นที่เชิงรุกสำรวจพบว่า นักเรียนที่หลุดออกนอกระบบการศึกษาจำนวน 39 คน ศึกษาต่อในระบบ 5 คน ศึกษาต่อสำนักงานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย 2 คน มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย 2 คน กำลังศึกษาต่อต่างประเทศ 13 คน กำลังศึกษาต่อในสถานพินิจ 1 คน อยากศึกษาต่อสำนักงานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย 3 คน ทำงานมีครอบครัว 11 คน ไม่พบตัวตน 2 คน มีการกำกับติดตามขับเคลื่อนโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง Thailand Zero Dropout อย่างต่อเนื่อง โดยดร.นภาพรรณ นาดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 4 และดร.ณหทัย ทิวไผ่งาม ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และรองประธานกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชน Thailand Zero Dropout เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน